จิตใต้สำนึกเขาทำงานมากถึง 93% ค่ะ รวมไปถึงจิตใต้สำนึกเราเนี่ยนะเขาสะสมในเรื่องของประสบการณ์เดิมๆ ซึ่งประสบการณ์เดิมๆถ้าทางสายศาสนาเขาจะเรียกว่าสัญญาณเดิมค่ะ มันเกิดจากอะไรล่ะ มันเกิดจากประสบการณ์ณวันนี้แหละ ที่เราทำว่าปัจจุบันนี้เราเลือกที่จะทำดีใช่ไหมอะถ้าเราเลือกที่จะทำดี ก็เป็นประสบการณ์ดีๆที่เข้าไปเก็บไว้ในจิตใต้สำนึก แล้วอย่าลืมนะว่าจิตใต้สำนึกเราเนี่ยข้ามภพข้ามชาติ จิตของเราสั่นสะเทือนเป็นพลังงานสั่นสะเทือนเป็นไวเบรตเช่นเดียวกัน ไม่มีวัน non-stop ค่ะ เข้าร่างนี้ออกร่างนั้นไปร่างใหม่ต่อเนื่องตลอดเวลาจนกว่า จิตดวงนี้ของเราอ่ะจะเข้าสู่สนามควอนตัมหรือสนามแห่งความว่างเปล่า ถ้าทางพระพุทธศาสนาเรียกว่าการเข้าสู่แดนนิพพานอีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นการที่เรามาอยู่ที่นี่ นอกเหนือจากเราจะมาหาเลี้ยงชีพชอบ หาปัจจัยสี่เพื่อเลี้ยงชีพชอบ เพราะว่า เราปรารถนาซึ่งอะไรคะซึ่งความสุขถูกต้องไหม เราไม่ได้ปรารถนาความทุกข์หรอก แต่ตราบใดที่เรายัง เวียนว่ายตายเกิดอยู่ใน31ภพภูมินี้เราเอาทุกข์มาด้วยทุกคนไม่ว่าจะเตี้ยต่ำดำขาวร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐียังไงเราหนีเรื่องนี้ไม่พ้นแต่ในวันที่เรามารู้ในเรื่องของจิตใต้สำนึกเรียนรู้เรื่องนี้แบบเข้มข้นนะเพื่อนๆเราจะมีความสุขได้ง่ายขึ้นอันนี้เรื่องจริงนะ